เตยล่าเรียบร้อยอยู่อำเภอสาไคจังหวัดหนองคายครับ แล้ววันนี้เราไปต่อที่อุดรธานีนะครับค่ำนี้ชมฟรี อยู่ บ้านโนนกอกครับ ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นงานเจ้าภาพนะครับก็คือท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ เจ้าภาพ เป็นเป็นผู้ใหญ่บ้าน คุณภาพ อยู่ในเมือง มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับอากาศหนาวเอา เอาผ้าห่มเอา เสื้อกันหนาวมาหนาๆด้วยครับ กำลังลงเวทีครับผมผมกสิ นอนอุดรนะครับวันนี้ ขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจหน้าเวทีนะครับพี่น้องหนองคายพี่น้องฟังสายเนาะ มาแต่เว้นเลย อากาศหนาวกันได้กันมานั่งเฝ้ากัน สวัสดีครับ เดินทางก่อนโอ้แม่ตื่นเช้าจังเลย ตื่นเช้าหรือว่ายังไม่นอนครับแม่ ตื่นเช้าหรือว่ายังไม่นอนครับ มีคนถามเนาะว่าแบบ ใส่อ่าใส่หัวหนักๆมัน เจ็บหัวบ่ ถ้าคนแบบบ่ชินจังซี่ก็ เจ็บอยู่ครับแต่ว่าอันนี้ มันอาจจะเป็นความเคยชิน โชคน้อยสวัสดีครับโชคน้อยเจอกันวันที่ เท่าไหร่ก่อนโชคน้อย เดือนธันวาคมเร็วหน่อยนะครับ สิได้ซอยกันเข้ากลุ่ม ดีใจน้องไลแล้วคิดถึงเอบีมากค่ะ หายไปสองสามวัน ไปลอยไหลอยู่ใน ติ๊กต็อก เด็กๆอยู่ครับ <laughs> แต่ว่ามันเดี๋ยวนี้จักมันเป็นอหย่างมันบ่ค่อยแจ้งเตือน ผมไล่แต่ก็ไล่ไปเขาบ่ได้คือมันต้องการอยากให้เราซื้อทั้ง ได้คนพอสองพันบงนะ บ่ถึงครับแต่ว่าก็หลายอยู่ แต่ก็เป็นงานสุดท้ายแล้วนะครับงานสุดท้ายแล้วที่ห้องจัดปิดวิกเอง นะครับต่อไปนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพล้วนๆซึ่งเดือนเมื่อกี้นะครับรายงานมันเลื่อนไปห้องกับเป็นปิดวิกไซต์เนาะกับสลับนะครับปิดวิกบ้างงานเจ้าภาพบ้างนะครับเดือนที่แล้วนะครับจัดปิดวิกไปประมาณเจ็ดงานเนาะแต่ว่าจากนี้ไปก็คือเจ้าภาพล้วนๆแล้วครับ เซ็ตหน้าก่อน เหมือนเริ่มมีความรู้สึกเจ็บคอ เมื่อคืนนี้คุณแอนอรดีอยู่อยุธยานะครับแล้วก็จะกำลังจะกลับมาขอนแก่น กำลังสิกลับมาขอนแก่นนี่ครับ ปีนี้ยังไม่ได้ดูแสดงสดเลยนนนารายณ์สุรินทร์ครับผม บอยไปสุรินทร์ ดูอยู่ด้วยครับ จังติดตามคิวงานในเพจด้วยครับแล้วก็ไปเจอกัน คุณพ่อง่วงนอนนะนี่แหละง่วง วันนี้รู้สึกง่วงถ้าอากาศเย็นๆแบบนี้จะ มีความรู้สึกอยากง่วงแน่อยู่ครับ หนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะครับบอสบอยขอบพระคุณครับ โชคน้อยติดตามตั้งแต่ปีแรกโอ้ยเห็นบักหลาตั้งแต่เรียน บ่แม่นเห็นแต่เรียนประถมอยู่มันบ่ลูก โชคน้อยเดี๋ยวนี้ เฮ็ดงานหรือว่าเรียนอยู่โชคน้อยเรียนจบไป คนเยอะไหมไม่เยอะครับผม แต่มือแรงคนหลายแน่นอนงานฟรี แล้วก็อุดรมักม่วนอยู่แล้ว บอสเก่งสู้ๆครับขอบพระคุณครับ จะได้กำลังใจที่ดีจากแฟนคลับแล้วครับ สวัสดีครับพี่หอมจานเขาว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามจะหนาวสุดๆเสื้อกันหนาวต้อง ยี่สิบเจ็ดไปกรุงเทพน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ พอดีหนีหนาวไปกรุงเทพไปออนทั่ว ใจกันลอยอยู่กรุงเทพยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่ง เรียนจบแล้วขาย เรียนจบแล้วขายไข่เป็ดอยู่บ้านตั้งแต่ประถมตีอ่ะแต่เรียนแต่อยู่ประถมเนาะที่กี้เนาะ เอาใจช่วยทุกวันเลยนะคะช่วยสนับสนุนกลุ่มปิดตลอดขอบพระคุณครับ โชคดีดีแบบพลังแฟนคลับ แอนบอยยังเหนียวแน่นคือเรา บ้านเอบี พี่บวชขอบคุณนะครับอากาศเริ่มเปลี่ยนเป็นผมบอยเริ่มมีความรู้สึกว่า เริ่มมีความรู้สึกว่า เจ็บคอเหนียวเหนียววันนี้ฮะ ถึงรางวัลที่หนึ่งสีจางอรดีแบนกับบอยสีชัยขอบคุณครับขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ มาเชียงใหม่ เมื่อนี้เบิ้งน้องเพชรน้องพลอยไปจับปลาครับตาอยู่หน้าน่ารักมากๆ บ้านๆช่วยเหลือตัวเอง ไป on tour ยี่สิบเจ็ดครับผมกับพอดีเขาบอกว่าอีสานสีหนาวแห้งยี่สิบเจ็ด ไปกับรถเกี่ยวยังบ่แล้วเขาอยู่ซื้อกลุ่มปิดไว้ยังบ่ได้เบิ่งอยู่ อ้ายเขาไปย้อนเบิ่งเด้อครับ ไปเบิ่งย้อนหลังเด้อ บางเทื่อบ่ได้เบิ่งก็ซื้อไว้ซื้อสนับสนุน เห็นมาเจอสวัสดีครับ ผมปิดเดือนธันวาคมเปิดเร็วๆเปิดเร็วแน่นอนครับเนี่ย <coughs> จะเปิดภายในวันสองวันนี้แหละครับ ช่วยขายช่วยกันหน่อยเด้อ เบิงประจำจ้าพี่อยู่เยอรมนีเดี๋ยวเจอกันเดือนกรกฎานะครับพี่น้องยุโรป ส่วนสถานที่ถ้ามีการอัปเดตชัวร์แล้วเนี่ย งานมีงานอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยบอยจะ ไปประมาณสิบประเทศนะครับ เดี๋ยวบอยจะโพสต์ที่เพจเลย กลับเมืองไทยสิไปจ้างเด้อติดตามตลอดอยู่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ซื้อตัวออนไลน์ตลอดมาแง่งจากขอบพระคุณครับพี่มายุรี อากาศทางบุญเป็นไดครับอเมริกา คือ อเมริกาแบบมันเป็นแบบประเทศที่ กว้างใหญ่เนาะแต่ละรัฐแต่ละเมืองสิมันก็ห่างกันแบบ รัฐหนึ่งนี่ก็ซ้ำประเทศหนึ่งของ ยุโรปของเอเชียเรา อากาศมันก็สิบ่คือกันนะบางหม่องก็หนาวบางหม่องก็อากาศคือบ้านเฮาเลย ได้จับมือพี่บอยมือหนุ่มแห้ง <laughs> แม่นมา พี่น้องบ้านเฮากันรักษาสุขภาพด้วยครับมันก็ อากาศเย็นทำตัวให้อุ่นไว้นะครับ ใส่ถุงเท้า ใส่ถุงเท้า ใส่ฐานก็หนาวหนาวแน่ค่ะอยู่รัฐแคลิฟอร์เนีย รัฐแคลิฟอร์เนียครับ ที่จริงอ่ะบอยมีแม่อยู่ อยู่อเมริกานะครับ เพิ่นเคยชวน แอนกับบอยไปอยู่เพิ่นมีบ้าน มีบ้านมีกิจการเพิ่นเฮ็ดอาหารเฮ็ดอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยอยู่ อยู่อเมริกาครับ แต่ว่า มันก็บ่มีโอกาสได้ไปเทื่อคันไปคือมัน มันเดินทางไกลเนาะมันก็ต้องไปแบบอย่างหน่อย ต้องไปอยู่เป็นเดือนมันจังสิคุ้ม
แสงเพชร
เอาได้เงินแสนอยู่ติเอาเมื่อไป
บัวหันแล้วนอนอยู่ข้างหลังเขาเนี่ย
เออเราเราสิมาเอาเงิน อันที่เขาใหญ่มาเนี่ยเขาให้เขาจ่ายหมื่นหาเด้ เขาใหญ่มาแต่อุดรเออข่อยก็เลยสิขอเขาหมื่นหนึ่ง
ตลาดแมงล่าง
หิมะกะตกเป็นบางหม่องเพิ่งเห็นไปอำเภอบ้านดุงมาพี่อยู่อำเภอบ้านดุงอยู่ในตัวอำเภอครับผม บอยก็ไปนอนที่อำเภอ